อกหักรักคุดอยากฆ่าตัวตาย จะมีวิธีรับมืออย่างไร พระอาจารย์ขอแนะนำดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้มองว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าในโลกนี้นั้นคนที่มีความรักครั้งแรกแล้วได้แต่งงานกับคนที่ตนรัก เป็นประชากรส่วนน้อยเท่านั้น ประการที่สอง ให้มองว่าเป็นวิธีที่ธรรมชาติกำลังจะให้ภูมิคุ้มกันต่อชีวิตของเรา ประการที่สามให้มองออกไปเพื่อที่จะเข้าใจสัจธรรมให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นว่าความรักเป็นเพียงอนูเล็กๆชิ้นหนึ่งของชีวิต แล้วก็ประการสุดท้ายก็ขอให้จำเอาไว้เลยว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องไปฆ่าตัวตายหรอก เพราะว่าความตายนั้นเป็นของได้ฟรี คุณใช้ชีวิตไปเถอะวันหนึ่งคุณก็จะตายไปเอง ดังนั้นพระอาจารย์จึงขอสรุปสั้นๆว่าความรักเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต จึงไม่ควรคิดเอาชีวิตไปสังเวยความรัก